สวัสดีจ้า วันนี้จะมาผัดน้ำพริก ผัดน้ำพริกหมูสับนะคะ ก่อนอื่นเราคั่วหอมกับกระเทียมก่อน ส่วนพริกเราจะไม่คั่วเราใส่พริกป่นนะคะ โอเคเราจะมาคั่วก่อนนะคะ มาจ้าหอมกระเทียมของเราก็คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาตำกันเลยจ้า โอเค ใส่หอมกระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป หอมกระเทียม กับพริก ใส่พริกลงไปพริกป่นนะคะ เราใช้พริกป่นจ้ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะคะ เอาเผ็ดประมาณนี้3ช้อน ตำเลยจ้า พอเราตำได้ที่แล้วเราใส่หมูสับลงไปจ้ะ ใส่หมูสับลงไปตำนะคะ หมูสับหมูดิบนะคะ หมูดิบดิบจ้า หมูสับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำรวมกัน ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆจ้ะ พอตำให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ มาผัดกันเลยจ้า ได้ละ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำมันพืชเยอะหน่อย ใส่หมูที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดเลยจ้า ผัดให้สุกเลยจ้า จ้า พอเราผัดจนหมูสุกดีแล้ว เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้า น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ ชอบหวานน้อยหวานมากแล้วแต่จ้า ใส่ชูรสไปนิดนึง เคี่ยวไปก่อนนะคะ เคี่ยวไปก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ รสชาติอร่อยแล้วจ้ะ เคี่ยวอีกประมาณ 5 นาที มาจ้าจากนั้นเราจะมาใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดซอย หอมมากเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกของเราปิดไฟได้เลยจ้า น้ำพริกของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า